วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเทรดเงินอัตราเงินวอนเงินบาทนะครับ ซึ่งในตารางการเทรดเนี่ยถ้าปรากฏแล้วจะเริ่มมาที่หนึ่งมกราคมศูนย์เจ็ดนะครับ เปิดเทรดครั้งแรกในยี่สิบแปด ยี่สิบแปด วอนต่อหนึ่งบาทนะครับเท่าที่มีกราฟนะ อันนี้จาก Trading View นะครับ ยี่สิบแปด บาท ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ปี ศูนย์แปด เนี่ยขึ้นไปทะลุนู่นเลยนะครับ ขึ้นไปสูงสุดนี่ สี่สิบสาม เลยนะ อพอนี่แต่ละแท่งนี่คือ หนึ่ง ปีนะครับสามสิบ ไปขึ้นไปทะลุปีถึงเกือบ สี่สิบสาม เลย สี่สิบสาม นะครับ และปี ศูนย์เก้า นี่โอ้โหซึ่งสถิติที่สูงที่สุดที่เคยสูงมากก็คือปี ศูนย์เก้า ครับ สี่สิบสาม กว่าเกือบ สี่สิบสี่ เลยนะครับ นะ ดูสิครับว่าการ เรามีสถิติให้ดูนะ แล้วก็ลงมาในปี สองพันสิบ สองพันสิบ นี้อยู่ที่ สามสิบเก้า ก็เคยขึ้นไปนะ แล้วก็มาต่ำที่สุดคือ สามสิบสาม สามสิบสามถึง สามสิบเก้า ส่วนปี สองพันสิบเอ็ด นี่ก็อยู่ระดับเดียวกันนะ นะครับ ตั้งแต่ สามสิบสี่ จนถึง สามสิบเก้า อ่ะเอ้ยสามสิบสี่ ถึงอ่าปี สามสิบสี่ ถึง สามสิบแปด นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง นี่อยู่ระดับเดียวกัน แล้วปี สองพันสิบสาม ก็ลงมาหน่อย ลงเคยมาลงลงมาต่ำที่สุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ส่วนปีที่ต่ำที่สุดในช่วงนี้ก็คือปี สองพันสิบสี่ นะครับ ลงปี สองพันสิบสี่ ลงมาต่ำมาก นะครับ ส่วนปีใน สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นี่อยู่ระดับเดียวกันก็คือ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดก็คือ สามสิบเอ็ด สูงสุดก็คือ สามสิบสี่ สามสิบห้า นะ ตั้งแต่ปี สิบสี่ สิบห้า สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด ยังโอเคอยู่เลย ขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบสี่ เองนะครับ สี่ ปี ห้า ปีนี่โอเค ตั้งแต่ สิบสี่ จนถึง สิบแปด ส่วนปีที่สาหัสเลยปี สิบเก้า ในปี สิบเก้า ก็ขึ้นไปนู่นเลย สามสิบเก้า สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ มีแท่งนี้แท่งแดงนี้เลยขึ้นไปนู่นเลยเกือบ สี่สิบอะแล้วลงมาลงมาหน่อยก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาสูงสุด สามสิบเจ็ด ลงมาต่ำสุดก็ประมาณ สามสิบสี่ นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยโอ้ต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะต่ำต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบห้า สูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สูงสุดก็อยู่ตอนนี้เลย สาม สามแปด สาม สาม สามเก้า นี่เลยนะครับ นะ สามเก้า นี่เลยแท่งนี้เลย นะ ส่วนปีปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ คือแท่งนี้ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดก็คือ สามสิบหก ปีนี้ไม่ไม่หลุด สามสิบหก เลยนะครับ ใครได้ส่ง สามสิบห้า นี่ไม่มีแล้วมีแต่ สามสิบหก และณวันนี้นะครับเนี่ยขึ้นมาสูงที่สุดเลย วันนี้ขึ้นไปทะลุนู่นเลยนะ นะครับ สามเก้า สี่สิบ เลยนะเกือบ สี่สิบ ซึ่งซึ่งเส้นนี้ สามเก้าจุดเก้าเก้า เลยคือ สี่สิบ เส้นนี้เลยเนี่ย อ่าที่มัน ที่สูงที่สุดของปีนี้ แต่เส้นที่มันเคยทะลุที่สูงเป็นประวัติการณ์ก็คือเส้นนี้ครับ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ อยู่เส้นนี้เลย ถ้าเกิดว่ามันทะลุเส้นนี้ขึ้นมา มันก็จะไปทะลุมันจะมาเส้นนี้เลยนะครับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เลยนะโอ้โหแต่ถ้ามันลง แต่ถ้ามันลง ก็อาจจะลงมาอยู่แถวๆนี้แหละ สามสิบห้า แต่ไม่รู้มันจะลงหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับอัตราเงินเฟ้อของเกาหลี เศรษฐกิจเกาหลี แล้วก็เศรษฐกิจไทย เงินบาทจะต้องไม่แข็งนะ ถ้าเงินบาทแข็งเหมือนช่วงนี้เนี่ย ยังไงมันก็ไม่ลงอะแต่ถ้าเงินบาทอ่อนมาเมื่อไหร่ แล้วก็เศรษฐกิจเกาหลีดีขึ้น เงินเฟ้อเกาหลีน้อยลง มันก็มีโอกาสที่มันจะลงมา สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก อยู่ประมาณนี้ เส้นนี้แหละ แต่เราจะมาเจอ สามสิบเอ็ด นี่คงยากแล้วมั้งเนาะ อ้าววิเคราะห์ตามนี้นะครับ อัตราเรทเงิน เพื่อให้พวกเราได้มีกำลังใจเห็นภาพหน่อยว่า อย่างน้อยตอนนี้เราก็ยังยังไม่ใช่เป็นผู้โชคร้ายเหมือนช่วงปี ช่วงปีนี้ <laughs> ช่วงปี ศูนย์เก้า ปี ศูนย์เก้า นี่ สี่สิบสาม เลยนะ ช่วงนั้นนะถ้าจำไม่ผิดเป็น hamburger crisis เป็นเศรษฐกิจเอ่ออเมริกาแตกนะครับ สี่สิบสาม วอนเลยนะ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ วอนเลยนะช่วงนั้นนะครับ โอเคนะครับ วิเคราะห์ตามนี้